เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ได้จัดสัมมนาพิเศษในหัวข้อ เอหิปัสสิโก come and see กับสื่อสารถึงใจกับวัย Gen Z ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคาร100 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง ภายในงานได้เชิญคุณโสภิต คูสุวรรณ และคุณภาณุพันธ์ เอกชูเกียรติ มาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ ภายใต้หัวข้อ เอหิปัสสิโก come and see กับสื่อสารถึงใจกับวัย Gen Z โดยวิทยากรทั้งสองท่านได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการผลิตสื่อที่ทันต่อยุคสมัย และเข้าถึงคนรุ่นใหม่ พร้อมทั้งแนะวิธีในการปรับตัวเพื่อเรียนรู้การใช้สื่อโซเชียลมีเดีย และนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้ผู้เข้าสัมมนาได้เปิดใจ เปิดมุมมอง พร้อมกับการเรียนรู้อย่างเข้าใจและไม่ต่อต้าน เนื่องจากปัจจุบันกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือวัย Gen Z มีสมาธิในการรับชมสื่อเพียง 7 วินาที ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากและซับซ้อนในการผลิตสื่อ อีกทั้งการผลิตสื่อในยุค New Normal ควรผลิตสื่อที่เป็นกลาง สั้น ชัดเจน เข้าใจง่าย สร้างสรรค์ เนื้อหาไม่ซับซ้อน และไม่หลุดเทรนด์ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนวัย Gen Z ซึ่งมีอายุระหว่าง 11-25 ปี ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เติบโตมากับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย มีความสามารถในการปรับตัว มีความคิดสร้างสรรค์ มีความมั่นใจสูง และเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็ว ด้วยสังคมในยุคปัจจุบันที่เป็นยุคดิจิทัล การสื่อสารทางโลกจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก ดังนั้นการผลิตสื่อที่สอดแทรกศีลธรรม และมีเนื้อหาที่น่าสนใจ จึงเป็นเรื่องที่ทุกท่านต้องใช้ความรู้ความสามารถ และพัฒนางานกันต่อไป
ค่ะสำหรับความรู้ที่ได้มาฟังในวันนี้ค่ะ ก็ เป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยค่ะทำให้ได้เปิดมุมมองเกี่ยวกับ Generation Z แล้วก็ คนในยุค Gen ต่างๆค่ะ ซึ่งมีความสำคัญมากเลยค่ะในการที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ เพราะการที่เราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคนแต่ละเจนนะคะทำให้เราได้เข้าใจเขามากขึ้น และเราก็รู้ความต้องการของแต่ละเจน แล้วก็รู้ว่าเราจะต้องเข้าหาเขายังไงค่ะ ซึ่งตอบโจทย์ในการที่ต้องทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนามากๆเลยค่ะ ส่วนในครั้งนี้ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจที่วิทยากรนะคะมีความรู้ดีๆนะคะ มาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้รับจะต้องได้นำไปใช้แน่ๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยค่ะ ในมุมมองของหนูค่ะ ก็คิดว่าสื่อมีความสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เห็นด้วยตา มันก็สามารถสื่อถึงใจได้ค่ะ มันทำให้เราเข้าใจในสิ่งนั้นๆ ก็มองว่าการที่สื่อผลิตออกมาได้ดี ไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอ หรือว่าเสียงต่างๆค่ะ มีส่วนที่ทำให้คนเกิดความเข้าใจค่ะ และถ้าสื่อผลิตดีนะคะ เป็นสื่อสีขาว สื่อสร้างสรรค์นะคะ ก็มองว่าจะช่วยให้คนนะคะเกิดความเข้าใจในด้านที่ดีในเรื่องต่างๆ แล้วก็มองว่าจะสามารถทำให้สังคมอะค่ะดีขึ้นได้จากการผลิตสื่อที่ดีค่ะ